กระผมอดิศรเพียงเกษครับ การเลือกตั้งซ่อม ที่ชุมพรและสงขลาผ่านไปแล้ว ประชาธิปัตย์คว้าชัยชนะได้ทั้งสองเขต แต่ควันหลง หลังจากที่ประกาศผลการเลือกตั้งสิครับน่าเป็นห่วง คุณธรรมนัสพรหมเผ่าบอกว่าไม่เคยเห็นการทุจริตในการเลือกตั้งครั้งใดเหมือนการเลือกตั้งครั้งนี้มาก่อน ทางประชาธิปัตย์ไม่ว่าจะเป็นคุณจุรินทร์หรือใครต่อใครก็ออกมาโต้ตอบว่าพรรคประชาธิปัตย์ไม่เคยโกงเลือกตั้ง คนชุมพรคนสงขลาทราบดีครับเพราะมีการร้องเรียนกัน ไปเลือกตั้งไทย บัตรไว้ในมือถือเพื่อจะไปรับเงินหรือไม่จับได้คาหนังคาเขาหลายๆครับก็ดูจบไม่สวยแล้วครับคงจะมีการ สืบสวนสอบสวนเพื่อเอาผิดในการทุจริตการเลือกตั้งที่ชุมพรสงขลาครั้งนี้ ประชาธิปัตย์ ท่องเป็นสูตรคูณครับไม่ซื้อสิทธิ์ไม่ขายเสียงมาตลอด แต่คนที่ถูกจับว่าซื้อสิทธิ์ขายเสียงได้ใบแดงใบแรกของประเทศไทย อยู่ที่จังหวัดราชบุรีครับไม่ต้องเอ่ยชื่อ สังกัดพรรคไหนล่ะครับกับพรรคประชาธิปัตย์นี่แหละ พอจับได้ว่าถูกใบแดงซื้อสิทธิ์ขายเสียงคนในพรรคก็บอกว่าเป็นเรื่องส่วนตัวไม่เกี่ยวกับพรรคประชาธิปัตย์ พรรคพลังประชารัฐเลือกตั้งซ่อมทีไรชนะทุกทีครับ ไม่ว่าจะเป็นขอนแก่นนครศรีธรรมราชหรือแม้กระทั่งลำปาง ลำปางออกฤทธิ์เลยครับเดือนนี้ครับ กกต.ให้ใบส้ม เพื่อเสนอต่อศาลฎีกาให้วินิจฉัยว่าการเลือกตั้งที่จังหวัดลำปางได้สสพลังประชารัฐมานั้นมีการทุจริตให้ใบส้มอาจจะต้องเลือกตั้งกันใหม่ ที่ขอนแก่นที่นครศรีธรรมราชคนขอนแก่นทราบดีครับพลังประชารัฐชนะเพราะอะไร นครศรีธรรมราชก็เหมือนกัน นี่ไม่ใช่บอกจะไปเชียร์ประชาธิปัตย์นะครับ ประชาธิปัตย์พลังประชารัฐก็คือรัฐบาลเดียวกัน ผมอยากให้ประชาชนแยก เผด็จการกับประชาธิปไตยออกจากกันให้ชัดเจนครับ ถ้าแยกประชาธิปไตยกับเผด็จการออกจากกันไม่ได้การเลือกตั้งจะสับสนปนเป พลังประชารัฐเกิดขึ้นจากการรัฐประหารอย่างแน่นอน ตั้งพรรคการเมืองขึ้นมาเพื่อให้ หัวหน้าคสช.พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา สืบทอดอำนาจตามรัฐธรรมนูญที่ตนเองได้เขียนไว้ แน่นอนครับ250คนของสวมายกมือให้พลังประชารัฐ ลำพังพลังประชารัฐพรรคเดียวเนี่ยเป็นรัฐบาลไม่ได้ถ้าประชาธิปัตย์ไม่ตบัดพลิกไปพลิกลิ้นนะครับจากการที่จะไม่ร่วมโหวต นายกรัฐมนตรีร่วมกับสว250คนคุณชวนหลีกภัยเป็นประธานสภาผู้แทนราษฎร นำพลพรรคประชาธิปัตย์มาร่วมกับพรรคพลังประชารัฐเป็นนั่งร้าน สืบต่อสืบชะตาของการยึดอำนาจมาจนถึงปัจจุบันนี้ ถ้าแยกอย่างนี้ออกไม่ได้ก็ การเมืองก็เดินต่อลำบากครับ พวกนี้พวกสืบทอดอำนาจ ยึดมั่นในการปกครองของทหารจะโดยเจตนาจะโดยตรงโดยอ้อมก็ปฏิเสธไม่ได้พวกนี้ถือว่าพวกที่ฝักใฝ่เผด็จการฝักใฝ่การรัฐประหาร โดยตรงและโดยอ้อม อีกฝ่ายหนึ่งครับ เป็นฝ่ายที่ปฏิเสธอำนาจรัฐคสช.มาโดยตลอด ต้องแยกกันอย่างนี้นะครับเพราะการเลือกตั้งซ่อมจะเกิดขึ้นอยู่ที่หลักสี่จตุจักร จตุจักรถ้าแยกเผด็จการกับ ประชาธิปไตยออกจากกันเลือกง่ายครับ พลังประชารัฐก็ส่งอยู่ที่หลักสี่เพื่อไทยก็ส่งอยู่ที่หลักสี่ชัดเจนถ้าต้องการเผด็จการหรือการสืบทอดอำนาจก็เลเลไปทางพลังประชารัฐไม่ผิดหวังครับ ถ้าต้องการให้ประเทศชาติเดินทางโดยการแสดงออกถึงสัญลักษณ์ว่าเราไม่เอาพรรคที่สืบทอดอำนาจก็ต้อง หันหน้ามามองพรรคเพื่อไทยจริงๆอันนี้คือตัวแทนของฝ่ายประชาธิปไตยถ้าแยกกันออกอย่างนี้ครับการเมืองไทยก็สบาย ไม่ใช่ว่าวันนี้ ผมร่วมกับคุณวันพรุ่งนี้ผมไม่ร่วมกับคุณโดยปราศจากหลักการประเทศชาติเดินต่อลำบากคุณประยุทธ์จันทร์โอชาวันนี้ก็คือคุณประยุทธ์จันทร์โอชาที่ยึดอำนาจเมื่อปี 2557 เป็นบุคคลคนเดียวกันครับแล้วจะพลิกแล้วงาช้างมันจะงอกออกจากปากหมาได้อย่างไรประชาธิปไตยจะงอกออกจาก พวกนี้ยากลำบากครับจึงขอฝากใครจะชนะที่ชุมพรหรือ ที่สงขลาก็เข้าสภาไม่ได้เพราะแถลงข่าวปรากฏว่ารองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ติดโควิดครับ แตกตื่นกันหมดแล้วครับคนที่แถลงข่าวชัยชนะปรากฏว่าติดภรรยาที่เป็นผู้แทนราษฎรใหม่ ก็ต้องไปถูกกักตัวจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์ใครต่อใครครับประชาธิปัตย์ชนะแต่เข้าสภาไม่ได้เพราะต้องถูกกักตัวอันนี้ฟ้าดินลงโทษหรือเปล่าผมยังไม่ทราบครับ อันนี้ก็ขอให้หายวันหายคืนนะครับไม่ใช่เอาเรื่องพวกนี้มาพูดมาจากันในทางที่ไม่ดีครับก็ให้ระมัดระวังตัวนะครับใส่แมส เว้นระยะห่างเพราะโควิดยังรุนแรงอยู่การเมืองอาจจะพบปะบุคคลหลายคนหลายพันคนหลายหมื่นคนอาจจะเป็นสื่ออาจจะไม่ระวังตัวจนติดโควิดลักษณะนี้จะเข้าสภายังไงล่ะครับคราวนี้สภาผู้แทนราษฎรผมก็สงสัยว่าจะเป็นที่ปลอดภัยจากโควิด -19 หรือเปล่าเพราะว่าประชาธิปัตย์ติดกันอย่างนี้ แล้วจะเผยแพร่จะติดต่อกับคนอื่นหรือไม่อันนี้ด้วยความเป็นห่วงนะครับ น้ำกับน้ำมันประชาธิปไตยกับเผด็จการต้องแยกกันให้ชัดเจนนะครับ ฝากเป็นการบ้านครับ สวัสดีครับ